เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังออมสินครับผม วันนี้เราอยู่บ้านน้องทรายทองเหมือนเดิมครับผมวันนี้ เเรามาดูน้องทรายทองนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ว่าเพิ่งตื่นครับนี่น้องเพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี่ยครับผม ดูหน้าตาสลึมสลือ หน้าตาสลึมสลือไม่เป็นมิตรกับใครนะครับ ตอนนี้ <laughs> นะครับ ก็วันนี้นะครับมี เอฟ ซี ใจดีนะครับ โอนเงินค่าขนม โอนเงินมารับขวัญน้อง ทรายทองนะครับ วันนี้ผมเลย นำมาให้เจ้าของนะครับผม เดี๋ยวเราจะพา ดูน้องทรายทองก่อนนะครับ ตอนนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ ตื่นแล้วก็เอาเลยครับผม ตื่นแล้วเอาเลยครับจะเล่นผมแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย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  เฮ้ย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 หาเรื่องแต่เช้าเลย ครับผม <coughs> เราต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆนะครับพี่สมคิดนะครับขอขอบคุณพี่สมคิดมากๆนะครับที่ โอนตังค่าขนมมารับขวัญ น้องทรายทองนะครับเดี๋ยวเราจะมอบให้เจ้าของนะครับผม ตอนนี้พี่กรณ์ของเรากำลังทานข้าวนะครับ
เด้อเขาเด้อ
เสียบบ่ครับ
แซ่บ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 
<laughs> มาวะป้ามาวะ
ฮะ
มาวะ
มีป่าไปหมดมีป่าไปหลังลูก
เออมารับ เฮ้ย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  ดูท่าทางดูท่าทางน้องน่าจะเตะบอลดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ควานไก่ไปเมืองก่อนนะครับจะซื้อลูกบอลมาให้น้องเล่นนะครับผม เออท่าทาง เออดูลำขาน้องนะครับโอ้โห เหมือนจะเตะบอลดีนะครับ อืม <coughs> อืมเอ๊ะ
น้องสายทองเข้ามาด้วย ให้ถ่ายรูปให้
อืมทายอยู่นี่
ฮะ
ทายอยู่นี่แสงมาทางนี้ มาทางนี้จังมันมีแสง
ไปใช่ไหมให้สมองไปเลย
อึอึมันต้องอะไรถึงหมก ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> เราจะนำเงินที่ เอฟซี
อืม
ฝากมาให้นะครับมามอบให้กับคุณแม่น้องสายทองนะครับผม
จ้าขอบพระคุณมากๆนะคะ
เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับอืม
จ้า
ก็ก็บอกบุญไปยังพี่น้อง
ขอให้ร่ำให้รวยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เอฟซีทุกท่านนะครับผม ครับ
เจริญรุ่งเรืองในการงานนะคะ
ขอบคุณมากๆครับผม
นะคะนะคะมันมานะลูกนะ
ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย
ไม่รู้มันจะออก
ดีใจไหมลูกดีใจไหมทรายทอง ก็วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้จะเป็น ทางเจ้าของจะได้จัดพิธีรับขวัญให้น้องนะครับวันพรุ่งนี้ก็ต้อง บอกบุญเป็นสะพานบุญไปให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับว่า พรุ่งนี้ทางเจ้าของจะ จัดพิธีรับขวัญสู่ขวัญน้องรับ รับช้างเข้าบ้านนะครับเป็นพิธีโบราณของเรานะครับผม ได้ มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ ทำทำให้เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของแล้วก็ตัวช้างนะครับ เป็นพิธีกรรมทางโบราณครับ ซึ่งพรุ่งนี้ช่วงเช้าๆ เราก็จะเส้นประกรรมเส้นพระครูประกรรมนะครับแล้วก็จะเส้น หลายที่ครับพรุ่งนี้ติดตามดูนะครับผม น้องทรายทอง
เขียนเหนือ
คุณแม่ยืนหลับแล้วคุณแม่ยืนหลับแล้ว คุณแม่ยืนหลับแล้ว สงสัยเมื่อคืนคุณแม่ไม่ได้นอนเฝ้าลูกทั้งคืนครับตอนนี้หลับเลย ทรายทองจ้ำม่ำขึ้นเยอะนะครับ
ที่ดังไฟ
กับวันที่สิบสี่นะครับอายุสิบสี่วันนะครับน้องจ้ำม่ำขึ้นนะครับ
โอ้พี่น้องฟังไส้
กินนมครับกินนมครับตอนนี้กินนม
พี่น้องฟังไส้
กินนมโชว์ เอฟ ซี เลยครับผม
ไม่ใช่ โอ้พี่น้องฟังไส้พี่น้อง
จุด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 เอ้ยเป็นตาแสบคัก
พี่น้องฟังไส้บ่
แสบบ่อีหลาแสบบ่ เฮ้ย ดูลิ้นครับผมดูลิ้นครับ เฮ้ยแสบคักอีดีว่ะเฮ้ย อย่ากวนสิพ่อพ่อออมสินอย่ากวนสิ คนจะกินอ่ะมากวนทำไม เอาละครับมองผมแล้วครับไม่พอใจผมแล้วครับ ไม่พอใจผมแล้วครับที่มากวนครับ เอาละครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ <laughs> เอาแล้วครับ อืมใครบอกให้มากวนหนูเดี๋ยวจัดการเลย เดี๋ยวจะจัดการเลยพ่อออมสินนี่ มากวนทำไมเอาเลยครับเอาแล้ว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  ตี ตีอืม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  โอ้ตอนนี้ตอนนี้ชนผมแล้วครับผมตอนนี้ หลบก่อนครับ ไปแล้ว ใส่ทองโมโหครับใส่ทองโมโหคนกำลังกินนมอยู่มากวนทำไม ดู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 ครับดูดู น่ารักนะครับน่ารักน่ารักมากๆครับผม ยิ่งโตยิ่งซนครับยิ่งทะเลนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนอยากมาเยี่ยมอยากมาชมอยากมาสัมผัสใกล้ๆนะครับเชิญได้ที่บ้านขุนเจทองนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปกวนพี่ควันแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จ๊ะเอ๋ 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 เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ตามอย่างเดียวครับตอนนี้ ตอนนี้น้องไส้ทองรู้ตามเลยนะครับ ไม่พอใจใครวิ่งชนอย่างเดียวครับผม จ๊ะเอ๋ ดูดูดูมือน้อยดูมือน้อย ดูมือน้อยๆทำอะไร ดูมือน้อยดูมือน้อยทำอะไร จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไม่สนใจครับผม ไม่สนใจพ่อออมสินแล้ว
ติดตัวครับ
ไม่สนใจพ่อออมสินแล้วพ่อออมสินมายั่วโมโหหนู
ลองหาใบ
จ๊ะเอ๋ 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 <laughs> กวนอย่างเดียวครับ ตอนนี้น้องจะกินหญ้าครับน้องจะกินหญ้าอย่ามายุ่งนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราช่องพังออมสินด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย